ตอนนี้ขอความร่วมมือในการงดเผา แต่ที่สำคัญหลายคนบอกว่าเศษวัสดุเหลือใช้จะเฮ็ดจังใดในการที่จะบ่ต้องเผา เพื่อที่เป็นการลดฝุ่น PM สองจุดห้า ไปเบิ่งคำแนะนำกันครับ คำแนะนำทั้งเบิดก็คือมี สิบ ทางเลือกในการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรปลอดเผา นั่นก็คือเริ่มจากการไถกลบตอซัง ซึ่งวิธีนี้เป็นที่นิยมในการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สามารถที่จะเป็นวิธีในการเพิ่มธาตุอาหารในดินอีกทางหนึ่งนำไปสู่การลดต้นทุนในการเฮ็ดการเกษตรครั้งต่อไป ถัดมาก็คือเป็นการเฮ็ดปุ๋ยหมักและก็ปุ๋ยอินทรีย์บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดปุ๋ยแบบบ่พลิกกลับกอง ซึ่งวิธีนี้จะซอยลดการใส่ปุ๋ยเคมีในรอบการผลิตถัดไปได้ หรือจะเป็นการเอาไปเฮ็ดเป็นอาหารสัตว์บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดอาหารให้งัวนมแบบที่ เอ็ม อาร์ อาหารหญ้าผสมกับอาหารข้น ลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ได้ หรือจะเป็นการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาห่มดิน เพื่อซอยรักษาความชื้นให้แก่หน้าดิน และให้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังข้าวมาใส่โดยการฉีดพ่นตอซังข้าวเป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ มื้อเพื่อลดต้นทุนในการจัดการอ่ะไปอีกภาพหนึ่งครับ นอกจากนี้ก็คือเป็นการเฮ็ด ไบโอชาเพื่อเป็นวัสดุในการปรับปรุงหน้าดิน คิดเป็นมูลค่า ห้าสิบ ต่อกิโลกรัม ถัดมาก็เอาไปเพาะเห็ดตามช่วงฤดูกาลซึ่งสามารถสั่งไร่ได้ หกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หรือจะเป็นถัดมาก็คือนำไปเป็นวัสดุในการเพาะปลูกหรือผสมดิน ให้มาใส่ประโยชน์ในด้านพลังงานในรูปแบบเชื้อเพลิงในกระบวนการอุตสาหกรรม แปรรูปเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่ง สำหรับวิธีการสุดท้ายคือเอาไปแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆบ่เป็นภาชนะจากใบไม้กระดาษสาเครื่องประดับ กระถางปลูกกกไม้ก็ได้ ซึ่งสามารถที่จะเป็นวิธีการจัดการรูปแบบอื่นๆนะครับ ก็สามารถขอคำแนะนำกันได้ตามรูปแบบที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ
อืม โอ้ ดี